วัตถุประสงค์ในการตั้งครั้งแรกเลยก็คือต้องการจะทำงานถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว รวบรวมคนที่มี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 จิตที่จะสร้างงานถวายพระองค์ท่านเริ่มทำปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปปุ๊บก็ไปเจอปัญหาคือมันแล้ง ดินพังทลายก็ปลูกหญ้าแฝก มิติของป่าม่อนพญาแช่ถ้าป่าดีไม่มีหมอกควัน การไม่มีหมอกควันก็คือคนก็ไม่เป็นโรคพอไม่เป็นโรคไม่ต้องรักษา ไม่ต้องรักษาก็คือเรื่องเศรษฐกิจตัวคนใช่ไหมครับเศรษฐกิจภาพรวมของภาครัฐก็คือไม่ต้องสร้างโรงพยาบาล ไม่ต้องเสียเวลาไปรักษานั่นก็คือเรื่องสังคมละคนไม่เป็นโรคก็เรื่องสังคมสาธารณสุขมันมันมันเกี่ยวพันหมดเลยโครงการมันก็เหมือนกับมีผลสำเร็จมาตลอดพอเป็นชุด Rakkaew ปุ๊บเนี่ยเด็กก็เห็นปุ๊บโอ้โหมีน้ำมีอะไรป่าดีขึ้น
ครั้งแรกอาจจะเป็นวิชาของอาจารย์แต่ครั้งที่สองไม่มีใครบังคับมาค่ะ หนูก็เลยคิดว่า เราจะทำอะไรสักอย่างเราไม่ต้องหวังอะไรก็ได้แค่เราทำอย่างเต็มที่เราก็มีความสุขอะค่ะ
เห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆ เห็นน้ำ เห็นทุกอย่างในป่ารู้สึกดีค่ะ
ภูมิใจมากเพราะว่ามาร่วมกับนักศึกษาแล้วก็ภูมิใจที่มันเป็นที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ป่าคงอยู่อย่างนี้ได้แต่ปีนี้ม่อนพญาแช่ยังไม่มีไฟไหม้
อยากตอบแทนพื้นแผ่นดินลำปางเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าเป็นคนลำปางตั้งแต่เกิด
ซี ยู Talent เนี่ยเป็นเป็นโครงการของจุฬาเขาอยากให้เด็กเห็นมิติในอีกมิติหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็น อยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเขาควรจะแบ่งปันหรือควรจะช่วยเหลือสังคมยังไง
เขาให้เราขึ้นไปดูว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดอ่ะมันมันคืออะไรกันแน่ โดยส่วนมากเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราแบบทำค่ายอาสาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแค่แบบคิดว่าเออเนี่ยเราแบบไปสร้างบ้านนะไปสร้างโรงเรียนให้เขานะโดยที่เราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการหรือเปล่าได้เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นได้เหมือนแบบเปิดโลกนอกตำราอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอามาประยุกต์ได้ตลอดอะค่ะเพียงแค่ว่าตัวพวกเราเนี่ยใส่ใจที่จะแบบเปิดรับมันหรือเปล่าอยากให้แบบทุกคนได้มาลองสัมผัสดูจริงๆว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรชีวิตมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
ในบางชุมชนของจังหวัดยะลานั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ ชุมชนที่นั่นอาชีพหลักของเขาก็คือทำสวนยาง ซึ่งเขาจะต้องกรีดยางในเวลากลางคืน เขาจะต้องใช้กระแสไฟฟ้าจากถ่านไฟฉายที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ก็หมดไป แต่ปรากฏว่าในในพื้นที่ของเขาทรัพยากรตัวหนึ่งที่เห็นว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของแหล่งน้ำนักศึกษาภาควิชาฟิสิกส์ได้ทำงานวิจัยศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดจิ๋วอยู่นะฮะจากการที่ได้ทดลองดูแล้วก็เลือกกลุ่มพื้นที่ตรงนี้ไปไปลงพื้นที่ดูแล้วก็ลองทำดู ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะเอาพลังงานตัวนี้มาใช้ได้ดีขึ้นตรงที่ว่าถ่านก็ก็สามารถชาร์จ แล้วก็ใช้ซ้ำได้ การลงทุนก็ลงทุนครั้งเดียวจะใช้ได้ยาว คุณภาพชีวิตของชาวบ้านเขาก็ดีขึ้น ในเวลากลางคืนเขาก็มีแสงสว่าง สมาชิกครอบครัวก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ อ่านหนังสือเรียนหนังสือทำการบ้าน แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมได้มากขึ้น